สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแมนแมนนะฮะ หลังจากที่สมาชิกขอหลักสิบหลักหน่วยนะสองตัวท้าย สองตัวบน แล้วก็ สาม ตัว ตรงเรายังไม่ได้คัดสูตรให้นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะคัดสูตร สาม ตัวตรงให้นะครับ เป็นสูตรใหม่ละกัน เรียกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ที่ปรับปรุงมาจากสูตรเดิม <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะคัดสองตัวตรง แล้วก็ฟันธงหลักร้อยให้นะครับ ก็จะจับเป็นตัวชุดสามตัวตรงนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กี่ชุดนะครับ เพราะว่าที่แล้วเนี่ย มันได้แค่ชุดเดียว เฮ้ยสองชุดสินะฮะมันมันมันได้สองชุดก็จะเป็นอ่า ชุด อ่า หลักร้อยนะครับ หลักร้อยชนกันนะครับ ถ้าหลักร้อยชนกันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของ คู่ อ่าท้ายนะครับ คู่ท้ายบนเราสามารถจับเป็น ห้าแปดสี่ ห้าเก้าสี่ ได้เลย ถูกต้องไหมนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ สูตรหลักร้อยมันไม่ชนกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสี่ชุด ถูกต้องไหม อ่ะโอเคเนาะเอาก็สรุปคร่าวๆว่าถ้าหวยมันไม่ชนกันก็จะเป็นคู่ท้ายสี่ชุด โอเคเนาะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองตัวท้ายกันก่อนนะครับสองตัวท้ายเนี่ยนะครับแอดคัดมาให้ประมาณสักสี่ ห้างวดก่อนนะเพื่อเป็น sample นะครับ ให้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวถ้า อ่าถ้าแอดลงยาวสัก เจ็ดแปด สูตรเหมือนสูตรอื่นเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่ารวบยอดให้เลยละกันนะครับ ในงวดที่แล้วนี่ออกเก้าสี่นะ ห้าเก้าสี่เนาะ สองตัวท้ายยังเดินอยู่นะครับ นะฮะยังเดินอยู่ สูตรนี้ใช้สูตรเดิมเลยนะนะฮะแต่ว่าก็จะมีปรับปรุงหลักร้อยใหม่แค่นั้นนะครับ เพราะหลักร้อยงวดที่แล้วเราใช้เป็น หลักร้อยตัวเดียวนะครับ เพื่อความมั่นใจของสมาชิกแอดก็เลยเพิ่มเป็น เขาเรียกอะไรอะ เพิ่มหลักร้อยให้เป็นเหมือนคู่ชนขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็เลยจะเป็นแบบว่าเฮ้ย เพื่อความมั่นใจอีกหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ นะครับ เดี๋ยวขอทำชุดนี้ไปด้วยเลยละกันนะฮะหลักร้อย ห้าเก้าสี่ เอาปากกาแดงเขียนซะงั้นโอ้ย ชนห้าเนาะ โอ้ยชนห้า อ่ะก็คือเข้าห้าแหละนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะเราเอาสูตรแรกก่อนนะครับสูตรแรกก็คือ อ่า มันจะมีสองสูตรอย่างนี้นะ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็สูตรสองตัวนะฮะ สังเกตดูว่าถ้าสูตรไม่ชนมันก็จะมาเป็นตัวท้ายนะครับ ชุดสองตัวท้ายบนชุดนี้มีแค่สองหางนะฮะ หรือสองตัวนะครับ สองตัว ตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะฮะ ไม่ต้องกลับก็คือเราสามารถที่จะจับหลักร้อยมายัดยัดใส่ได้เลย อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้ามันไม่มาชนมันก็จะมาเป็นอ่าศูนย์เจ็ดนะฮะ แต่ถ้ามาชนก็คือจะมาตัวเดียวนะฮะ อันนี้ก็เป็นศูนย์ห้านะฮะ อันนี้เป็นเก้าสี่ อ่ะ เดินเนาะ อ่ะ เราจะใช้สูตรแรกนะครับ คำนวณสูตรแรกก่อนนะ สูตรแรกจะใช้หลักแสนสองครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้งนะ บวกคงที่แปดนะครับ บวกคงที่แปดเนาะ สี่บวกสี่นะฮะ บวกสามบวกเก้า แล้วก็บวกแปดคงที่ อ่า แปด แปด สิบ สิบเอ็ดนะฮะ อันนี้เป็นสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะฮะ วันนี้ก็จะได้เป็นตัวท้ายแปด เพิ่มหนึ่งแต้มก็คือเก้า อ่า นะฮะ ก็ได้แปดกับเก้าเนาะ อ่ะ ต่อไปสูตรที่สองนะฮะ สูตรที่สองเนี่ย เราจะใช้ หลักร้อยนะฮะ แล้วก็หลักสิบสามครั้ง แล้วก็หลักหน่วย อ่า สองตัวท้าย หนึ่งครั้ง บวกคงที่เจ็ดนะฮะ ห้าบวกเก้านะฮะ บวกเก้า แล้วก็บวกเก้า อ่า ห้าบวกเก้า เก้าสามครั้ง แล้วก็บวกสี่ บวกคงที่เจ็ด อ่า สิบ เก้าเก้าสิบแปดนะ สิบแปด ยี่สิบสามนะครับ อ่า เก้า สิบ สิบสาม นะฮะ บวกเจ็ด เป็นยี่สิบเนาะ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสาม นะครับ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ หวยไม่ชนครับ วันนี้ <laughs> มันก็ต้องไม่ชนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นหวย สองตัวท้ายนะครับ ได้สามนะครับ ในงวดวันที่สิบหกทับแปดทับหกห้านะฮะ ถูกต้องไหมเนี่ย ถูกต้องสิ เนาะ อ่า แปด สิบเอ็ด เนาะ สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบแปด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบสูตรกันนะครับ แปด เก้า กับสามนะฮะ ก็จะได้เป็น แปดสามนะฮะ แล้วก็เก้าสาม ในงวดวันที่ สิบหกทับแปดทับหกห้า นะฮะ อืม ดูเลขมันชอบกลชอบกลเนาะ <laughs> ดูเลขมันชอบกลชอบกล สูตรตรงนะฮะ สูตรตรง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักร้อยกันนะฮะ หลักร้อยนะครับ เราก็จะใช้สองสูตรเหมือนเดิมนะฮะ เราจะหาตัวชนนะครับ เราจะหาตัวชน วันที่แล้วก็ชนห้านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะฮะ อ่ะ สูตรแรกนะฮะ เราจะใช้ หลักร้อยนะฮะ บวกหลัก ร้อยหมุนหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยหมุนหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกคงที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองเพิ่มหนึ่งแต้มนะฮะ ห้าบวกแปด บวกสาม บวกหนึ่งนะฮะ สิบ สิบสาม สิบหก สิบเจ็ดนะฮะ เจ็ดนะฮะ เพิ่มหนึ่งแต้มก็คือแปดนะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะฮะ เจ็ดกับแปด อ่ะ ต่อไปสูตรที่สองนะฮะ สูตรที่สองนะฮะ เราจะใช้ หลักสิบหนึ่งครั้ง บวกสองตัวท้ายหลักหน่วยหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบนะฮะ หมุนท้ายครั้งที่สองห้าครั้ง บวกได้เลขคงที่สองนะครับ สอง สี่ ห้า นะฮะ บวกคงที่ บวกสองคงที่นะครับ เก้าสิบนะฮะ เป็นสิบสาม สิบสาม เป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะ สิบหกนะฮะ สิบแปด ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเจ็ด สามสิบ สี่สิบ อ่าสี่ สามสิบสี่สิบ ห้าสิบห้าเนาะ ถูกต้องไหม สามสิบสี่สิบ เฮ้ยไม่ใช่ดิ สามสิบสี่สิบ ห้าสิบสอง เนาะสามสิบสี่สิบ เจ็ดไอ้แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า อ่า เออห้าสิบห้าถูกแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะสมาชิก ถ้าไม่คิดดีๆนี่เพี้ยนเลยนะเนี่ยก็จะได้เป็นห้านะฮะในงวดนี้ สามสิบสี่สิบนะฮะสี่สิบก็บวกอีก แปด สิบเป็นสิบห้าอ่ะก็ได้เท่ากับห้านะครับ หลักร้อย หวยไม่ชนนะครับหวยไม่ชนก็แสดงว่ามันต้องมีสูตรหนึ่งที่หลุดนะฮะสำหรับหลักร้อยเนี่ยนะฮะ เนาะ <laughs> มันต้องมีสูตรหนึ่งที่หลุดนะฮะสมาชิก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมี หลักร้อยสามตัวนะครับ อ่ะนะครับฟันธงหลัก ร้อยนะฮะ งวดนี้นะฮะอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ สูตรสามตัวตรงนะครับในงวดนี้ นะฮะอาจจะดูยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอใช้ประกาศอีก กระดาษอีกหนึ่งใบแล้วกันนะครับเราก็จะจับเป็นนะครับ ถ้าเราจะจับสามตัวตรงเนาะ อ่าเราตั้ง แปดสาม อ่าแล้วก็เก้าสาม ไว้สามชุดเนาะ อ่ะก็จะเป็น เจ็ด แปด แล้วก็ห้า อ่ะวันนี้อาจจะได้เยอะหน่อยนะครับสมาชิกนะฮะสามตัวตรงนะฮะ อ่ะนะฮะ วันนี้อาจจะได้เยอะหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นอ่า สามตัวตรงหกหางนะครับสำหรับใครที่ อ่า ชอบนะฮะ อ่ะนะครับสามตัวตรงนะครับหกหางนะครับ อืม <laughs> วันนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันหกหางปกติมันแค่สองหางนะครับ ก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะครับ อ่า ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ